อ่าครับคลิปนี้มาเสนอนะครับการ ซ่อมชุดไฟนะครับคอยไฟนะครับของ เครื่อง อี ที อี ที แปดสิบ นะครับ คูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องถอดน็อตเบอร์สิบเก้าไปก่อนนะครับตอนนี้ ที่ ได้ดูนะครับตอนนี้ผมได้ถอดออกนะครับตอนนี้ผมก็ถอดน็อตเบอร์ สกรูนะครับน็อตสกรูออกนะครับเพราะว่าผมจะ จริงๆถ้าเราเปลี่ยน ใบพัดนะครับเราไม่ต้องถอดตัวน็อตสามตัวก็ได้นะครับที่ผมถอดนะครับเหตุผลที่ผมถอดนะครับไอตัวนั้นนะครับจริงๆถ้าเราจะลูกปืนออกเราก็ถอดตัวนั้นผมไม่ได้ลูกปืนออก แต่ที่ผมถอดนะครับที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะอัดนะครับ อัดจระบีเข้าไปในลูกปืนนะครับ คือเปิดฝาลูกปืนออกเพื่ออัดนะครับ ผมเลยต้องถอดไอ้น็อตสามตัวนั้นออกมานะครับเพื่ออัดจระบีนะครับ แต่ถ้าเราจะทำคอยอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับ ก็หาอะไรเคาะออกได้เลยนะครับ นะครับผมก็หาอะไรเคาะเคาะออกนะครับมัน นะครับตรงนั้นก็คือถอดน็อตเบอร์สิบเก้าออกแล้วก็ดึงออกไปได้เลยนะครับจะเจอลักษณะแบบผมนะครับ นะครับโอเคนะครับก็เคาะเบาๆนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะเสีย ผมใช้เทคนิคการเอ่อ การใส่น็อตไปก่อนนะครับสักครึ่งนึงอะไรเงี้ยครับหรือเกือบเกือบเกือบบดนะครับ เราจะใช้ค้อนตีผมใช้เทคนิคนี้นะครับ เทคนิคนี้ไปนะครับก็ เดี๋ยว ก็มาดูกันนะครับ ใช้ค้อนตีมานะครับ ก็ลองของก่อนนะครับว่าข้างในแตกไหมอะไรไหมยังไงนะครับ หมุนดูก็ปกตินะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถอดครั้งแรกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะคือถอดหลายเครื่องนะครับ แต่อันนี้ก็คือ ถอดยังไม่ได้ ถอดมาก่อนนะครับถอดครั้งแรกสำหรับผมนะครับ ของเครื่องตัวนี้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเพราะว่าไฟไม่มีนะครับ เอฟ ซี หรือลูกค้าที่ให้ทำตัวนี้นะครับก็ อยากให้ทำไฟด้วยนะครับมันก็เพิ่มค่าคอยละไปหน่อยนะครับ เพิ่มค่าคอยก็ ระบบไฟนะครับ ไฟไฟอะไรพวกนี้นะครับก็ ให้นะครับผมก็ตี จะเห็นการตีนะครับแล้วแต่ใครมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อะไรยังไงนะครับแต่ผมเองผมบอกก่อนนะครับว่าผม ขี้เกียจลุกนะครับเครื่องมือมันมีนะครับขี้เกียจลุกนะครับ ก็ใช้ ตัวทีตีเอาเลยนะครับ นะครับจะมีบูทอยู่ตัวหนึ่งเห็นนะครับ นะครับเอาออกก่อนนะครับ มีบูทอยู่นะครับ โอเคนะครับด้านในก็จะมี การลุนอยู่นะครับด้านใน การลุนอยู่ชุดหนึ่งนะครับตรงลูกปืนนะครับเราตอนนี้ ผมไม่ได้ถอดลูกปืนออกมาให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ที่เห็นจับนะครับ ข้างในตรง พัดลมนะครับ จะเป็นขด แม่เหล็กนะครับ ส่วนตรง ที่ผมจับตรงนี้จะเป็นขดลวดนะครับ มันอาศัยการ วิ่งวิ่งเฉือนกันนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็คือวิ่งตัดกันนะครับทำให้เกิดไฟฟ้านะครับ ที่เห็นนะครับเนี่ยขาดหมดเลยนะครับ บวกลบนะครับ ขาดหมดไม่มีเหลือนะครับ เนี่ยเห็นลวดเลยนะครับ ไม่ไม่เหลือเลยนะครับ ขาดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เวลาขันออกนะครับ มันจะมีน็อตสองตัวเท่านั้นนะครับ สกรูนะครับขอโทษทีเป็นสกรู สองตัวนะครับ แล้วก็ขันสกรูออกก่อนเลยครับอันดับแรก นะครับ ขันสกรูออกสองตัวแล้วก็ดึงหมุนๆได้เลยนะครับ แต่เราก็ดูจะหมุนยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเขม่ามั่งอะไรบ้างติดนะครับ ติดตามขอบตามอะไรพวกนี้ครับ ถ้าลงได้ออกแล้วออกเลยพวกนี้นะครับ บิดนะครับ แค่สกรูสองตัวนะครับ เราก็บิดได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็จะดึงอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถบิดได้เลยนะครับ นะครับ เราก็ค่อยๆขยับมันออกนะครับ นะครับ อย่าใช้ค้อนตีอะไรตีนะครับ ตีได้นะครับ แต่อย่าแรงนะครับ เพราะว่า ไอตัว โครงมันนะครับ มันจะเป็นก้าน ประมาณ สี่ห้า ก้านนะครับเนี่ยเห็นนะครับ เห็นก้านอยู่นะครับ มันจะหักนะครับ ถ้าคุณตีแรงนะครับ นะครับ ก็บิดได้นะครับ อย่างผมใช้ไขควงเสียบภายตรงๆก่อนแล้วบิดตะแคงนะครับ เพื่อให้มันขยับตัวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ปลายนั้นปลายของที่ ชุดขดลวดมันอยู่เนี่ยนะครับ มันมันมันเป็นคล้ายๆกับ คราบสนิม คราบสกปรกมันเกราะนะครับ มันทำให้หมุนยากนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็พยายามเอาออกอยู่นะครับ ไม่ออกไปยากนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ บิดนิดบิดหน่อยนะครับ ถ้ามีไอ้พวกหลุดแล้วนะครับ เห็นนะครับ ขดลวดอะไรนี่พังหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ นะครับ ก็ทิ้งเลยนะครับ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ขายเส้นเหล็กไปนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ ที่เหลือแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ดูเบ้าลูกปืนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรไหมนะครับ ดูเบ้าลูกปืนนะครับ โอเคนะครับ ดูเบ้าลูกปืนดูอะไรเสร็จไหมนะครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ เวลาใส่เราดูทิศทางด้วยนะครับว่า เอ่อตามหันทางไหนนะครับ เราพยายามดูยางเป็นหลักนะครับ มันจะมียางล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนประกอบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ใส่นะครับ ก็น็อตสองตัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นสกรูนะครับ เห็นอยู่นะครับนะสองตัว เป็นสกรูสองตัว นะครับ เดี๋ยวเรายึดสกรูก่อนนะครับ การทำงานของมันง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับไดสตาร์ทรถยนต์เราทั่วไปนะครับ หรือว่าไดปั่นไฟด้านนอกนะครับ ต้องมีตัวขดลวดนะครับ กับตัวแม่เหล็กนะครับ หมุนตัดกันนะครับ ถึงจะเกิด หมุนตัดกันนะครับ ถึงจะเกิด การผลิตกระแสไฟฟ้า ดี ซี ได้นะครับ ดี ซี ได้นะครับ ก็ นะครับ นะครับ ดูนะครับ จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ขันไปนะครับ ผมใส่ไปก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง จริงๆมีสองนะครับ แต่ผมจะใส่ไปก่อนหนึ่งตัว ขันกันกันเคลื่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่ยากแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ยากแล้วนะครับ นะครับ ขันขันนะครับ นี่ครับวิธีการซ่อมชุดไฟนะครับ ชุดไฟหรือขดลวดไฟของตระกูลคูโบต้ายันมานะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันหรอกครับ เป็นมีเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่น่ายากนะครับ จบแล้วนะครับ ประกอบเสร็จนะครับ ที่เหลือ เราก็ เห็นใส่ ล็อกมันหน่อยนะครับ มันจะมียางให้เราสองตัวนะครับ เห็นนะครับเนี่ยที่ผมถือๆนะครับ จะมียางนะครับ ใส่ ไปที่ ตัว ร่องของมันนะครับ ตัวในกับตัวนอกนะครับ ตอนนี้ผมใส่ตัวในอยู่นะครับ กดเข้าไปนะครับนะมันก็จะพอดีนะครับ ก็คือเอาครึ่งวงกลมอ่ะเข้าหาครึ่งวงกลมครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกำเนิดไฟนะครับ เก็บไว้ส่องแสงสว่างนะครับ หรือว่าให้แสงสว่างในขณะที่เรา ปฏิบัติงานนะครับ หรือว่าใช้เครื่องนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชี้เห็นนะครับ จะเป็นร่องนะครับ เราเอาครึ่งวงกลมลงนะครับ เพื่อให้มันปิดพอดีกันนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับ จบเลยนะครับ วิธีการทำ ไม่ยากนะครับ มันจะมีสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นบวกนะครับ เส้นบวกที่มีไฟออกมานะครับ ส่วนเส้นลบนะครับ ก็จะต่อกับ โครงมาแล้วนะครับ ตัวโครงมาแล้วนะครับ ก็คือเขาต่อให้เราอัตโนมัติแล้วล่ะครับ วงจรเขาจะเขาต่อลงกับขดลวดเรียบร้อยนะครับ คือไฟนะครับ ไฟไฟรถยนต์หรือไฟ ดี ซี เรานะครับ ไม่มีลายไม่มีนิวตันนะครับ ศัพท์จริงๆเขาจะเรียกกันบวกกับลบนะครับ บวกก็คือมีไฟลบก็คือ ไม่มีไฟนะครับ นะครับ ก็ทำการประกอบเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ เอาอะไรออกมาบ้างก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้มันจะมี แหวนนะครับ แหวนหนึ่งตัว นะครับ แหวนแหวนหน้าลูกปืนหนึ่งตัวนะครับ ตอนเราใส่นะครับ ครับ ส่วน ด้านร่องสายพานนะครับ มันก็จะมีตัวกันลุน หนึ่งตัวนะครับ ติดกับลูกปืน แล้วก็จะมีแหวนนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ มีแหวนนะครับ แล้วก็จะมี ตัว ล็อกสายพานนะครับ นะครับ แล้วก็แหวนอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีแหวนสปริง นะครับ แล้วก็น็อตล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็น นะครับ แล้วแต่ครับบางคนก็ทำมาเยอะใส่แหวนเยอะก็มีนะครับ แต่หลักๆที่ผมทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ก็จบนะครับเนี่ย ก็ลองหมุนดูนะครับ มันก็โอเค หมุนฝืด ไหมหรือว่าคล่องไม่คล่องนะครับ แต่ของผม ที่ลอง เอฟ ซี เห็นอยู่นะครับ มันก็ ถือว่าโอเคนะครับ หมุนไม่ไม่ไม่ติดมืออะไรมากนะครับ ก็คือผมอัดจาระบีไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทอดให้ดูนะครับว่า อัดจาระบีไปแบบไหนนะครับ ก็น่าจะนะครับ น่าจะทำกันได้นะครับ อัดจาระบีง่ายๆนะครับ ก็ นะครับ เห็นกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำล็อกนะครับ ล็อกให้มันแน่นนะครับ ใช้บล็อกลมยิงเอานะครับ ไม่ต้องมาใช้อะไรจับนะครับ ยิงออกได้เลย โอเคครับ เนี่ยนะครับ หมุนเบาๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็ประกอบเข้ากับตัวนะครับ ตัวเครื่องเลยนะครับ กับหม้อน้ำติดกับหม้อน้ำเลยนะครับ ทำหน้าที่ของมันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไป ตอนที่ ประกอบเสร็จเลย ประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้เวลาใส่นะครับ ก็เอาสายเรียงให้มันสวยงามนะครับ มาอยู่ในตำแหน่งที่สมควรจะอยู่นะครับ
ถ่ายข้างหน้าด้วย รอบเลย
ครับ การต่อสายนะครับ จะมีสายดินนะครับ เส้นหนึ่งครับ สีดำนะครับ นะครับ แล้วก็มีสองเส้นนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เวลาเราใช้แล้วก็เสียบสักเส้นหนึ่งนะครับ เสียบเข้าหากันนะครับ โอเคนะครับ